Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ เจิมด้วยตราประทับจากพระเจ้า วันที่ สาม การเจิมมาก่อนตำแหน่ง หนึ่ง ยอห์นบทที่ สอง ข้อ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้าเขียนข้อความนี้ถึงพวกท่าน กล่าวถึงพวกที่พยายามหลอกลวงท่าน ส่วนท่านทั้งหลายการชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้นก็ดำรงอยู่กับท่าน และไม่จำเป็นต้องมีใครสอนท่าน เพราะว่าการชโลมของพระองค์นั้นสอนท่านให้รู้ทุกสิ่ง และเป็นความจริง ไม่ใช่ความเท็จ การชโลมนั้นสอนพวกท่านแล้วอย่างไร ท่านจงอยู่ในพระองค์อย่างนั้น หากเราใช้เวลาใคร่ครวญสักครู่ เพื่อที่จะถ่อมใจลง เปิดหัวใจออก และซื่อตรงกับตัวเอง เพื่อจะยอมรับว่าเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปและเคยผิดพลาดมาทั้งนั้น ณ จุดหนึ่งของชีวิต เราล้มลงในกับดักทางความคิดของมาร การเจิมจากพระเจ้ากลายเป็นรูปเคารพของเรา เราให้ค่าชีวิตที่ดูมีการเจิมมากกว่าการได้ตกหลุมรักพระเจ้าผู้ทรงเจิมและประทับตราในเรา เราปรารถนาตำแหน่งมากกว่าการทรงสถิตของพระเจ้า แต่วันนี้พระเจ้ากำลังทรงเรียกเราให้เข้าสู่ความถ่อมใจและการเชื่อฟังที่มากขึ้นไปอีกระดับ แม้ว่าวันนี้เราทุกคนจะได้รับการเจิม แต่คำถามสำคัญคือ เราอดทนรอคอยพระเจ้าด้วยท่าทีอย่างไร เรารับใช้พระองค์และคนของพระองค์อย่างไร ในฤดูกาลนี้ พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะดูว่า พระองค์จะประทับตราเจิมเราและไว้ใจเราในการเชื่อฟัง ความถ่อมใจ และการให้เกียรติผู้อื่น ในขณะที่เรากำลังรอคอยพระองค์ในพื้นที่ส่วนตัวของเราได้หรือไม่ หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หก เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร ลองถามตัวเองว่าที่ผ่านมาเราได้เชื่อฟังและทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำด้วยหัวใจที่ชื่นชมร่าเริง หรือเรากัดฟันสู้ทนเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาด้วยกำลังของตัวเอง เมื่อเราเชื่อฟังและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เราก็ไม่ได้ทำงานต่างๆเพื่อเกียรติหรือตำแหน่งอีกต่อไป แต่ตำแหน่งและเกียรติจะเป็นฝ่ายที่วิ่งหาชีวิตของเราเอง เมื่อเราได้รับประทับตราโดยพระเจ้า พระองค์ก็ทรงเรียกเราให้ก้าวเดินอยู่ในพระคุณ พระองค์ไม่ได้ทรงปรารถนาให้เราดิ้นรนเพื่อให้ถึงวัตถุประสงค์ของชีวิต แต่พระองค์ทรงอยากเห็นเราก้าวเดินไปอย่างมั่นคง อาจเป็นไปได้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้มีพันธกิจที่ส่งผลในระดับโลก แต่เรากลับท้อใจ และผิดหวัง เพราะตอนนี้กลุ่มสามัคคีธรรมของเรามีกันแค่เพียงห้าคน แต่รู้หรือไม่ว่า ไม่ว่าสิ่งใดที่เราทำแล้ว พระเจ้าจะใช้มันไม่ได้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด แต่พระเจ้าก็ทรงสามารถใช้มันให้เกิดผลในงานของพระองค์ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะในฤดูกาลใดของชีวิต พระเจ้าก็ทรงอยากเห็นเราสัตย์ซื่อ และอารักขาพระคำของพระองค์ในพื้นที่ชีวิตส่วนตัวของเรา เพราะการอารักขาอย่างสัตย์ซื่อคือหัวใจในพันธกิจของพระองค์ วันนี้เราอาจรู้สึกเหมือนว่าชีวิตกำลังดิ้นรนกับอุปสรรคต่างๆที่ดูไม่เป็นไปตามใจของเรา แต่จงรู้ไว้ว่าเราได้รับการเจิมและตราประทับจากพระเจ้า เรากำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง และบ่อยครั้งที่อุปสรรคต่างๆนั้น พระเจ้าสามารถใช้มันเพื่อเป็นโอกาสให้เราได้เติบโต และแม้ว่าสิ่งที่เราพบเจอจะยากสักเท่าไหร่ เราสามารถเลือกที่จะสัตย์ซื่อกับสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้เราอารักขาในวันนี้ เราสามารถสัตย์ซื่อในชีวิตส่วนตัว เพื่อจะสามารถส่องสว่างต่อโลกได้ พระเจ้าทรงกำลังเขียนเรื่องราวชีวิตของเรา และไม่มีใครจะสามารถแย่งชิงเรื่องราวนี้ไปจากชีวิตเราได้ ดังนั้นหากวันนี้เราได้รับการเจิมและประทับตราแล้ว คำถามคือ เราจะยอมวางใจให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงยกชูเราตามน้ำพระทัยของพระองค์ โดยไม่รีบร้อนและพึ่งพากำลังของเราเองหรือไม่ หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบถึงสิบเอ็ด ตามที่แต่ละคนได้รับของประทาน ก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้า ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีสิ่งใดบ้างที่พระเจ้าทรงประทานให้เราอารักขาในวันนี้ เราได้ทำเช่นนั้นอย่างสัตย์ซื่อหรือเปล่า และมีสิ่งใดที่เราสามารถทำได้ เพื่อให้เราอารักขาพันธกิจในพื้นที่ชีวิตของเราได้อย่างสัตย์ซื่อ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยเราให้สามารถอดทนรอคอยพระองค์ด้วยความถ่อมใจ และขอทรงสำแดงให้เราเห็นหนทางที่พระองค์ทรงเตรียมไว้เพื่อเราในอนาคต ขอทรงประทานทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อพันธกิจของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้สัตย์ซื่อในทุกพื้นที่ชีวิตของเรา ให้เราเป็นผู้อารักขาที่ดี และพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ เราขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอตลอดเส้นทางของเรา อธิษฐาน ในนามพระเยซู เอเมน